สโนไวท์ ในปราสาทใหญ่แห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงผิวขาว ราวหิมะ และผมดำเหมือนราตรีอันมืดมิด อาศัยอยู่รอยยิ้มของเธอ ทำให้หัวใจของทุกคนอบอุ่นขึ้น ผู้คนกระซิบว่า เธอช่างอ่อนโยนและงดงามเหลือเกิน วันเวลาของสโนไวท์เบ่งบานราวกับยามเช้าในฤดูใบไม้ผลิ ราชินีผู้เป็นแม่เลี้ยง มองกระจกด้วยดวงตาเย็นชา นางปรารถนาความงามยิ่งกว่าความรัก หรือความเมตตาทุกวันนาง ถามว่า ใครงดงามที่สุดในโลกนี้ และกระจกตอบเสมอว่า ฝ่าบาทคือผู้ที่งดงามที่สุดพระราชินีของข้า เช้าวันหนึ่งกระจกส่องประกายและพูดความจริงใหม่ สโนไวท์คือผู้ที่งดงามที่สุดในบรรดาทุกคน รอยยิ้มของราชินีแข็ง ราวน้ำแข็งที่แตกร้าว ความอิจฉาแผดเผาในหัวใจของนางดังเปลวไฟ ราชินีเรียกพรานมาพบในห้องโถงมืด พาเด็กนั่นไปที่ป่า อย่าให้กลับมาอีกเลย พรานก้มศีรษะ ดวงตาเต็ม ไปด้วยความสงสารรอยยิ้มของราชินีคม กริบราวคมมีด ลึกเข้าไปในป่าที่กระซิบพร่ำพรานลัง ลังเลอยู่ชั่วครู่เขากระซิบเบาๆว่า หนีไปเถิดสโนไวท์มีดในมือสั่น แต่หัวใจของเขายังเปี่ยมด้วยความดีสโนไวท์วิ่งหนีเข้าไปในป่า ด้วยน้ำตาคลอเบ้า กิ่งไม้เฉียดแก้มของเธอ ขณะวิ่งฝ่าความมืดนกฮูกร้อง และลมหวีดหวิว เหมือนเสียงหมาป่าหัวใจของเธอ เต้นเร็วกว่าก้าวเท้าในที่สุด เธอก็มองเห็นแสงสว่างระหว่างต้นไม้